กินเหรอโอ้กินทั้งไข่ทั้งแม่ทั้งลูกมันเลยมื้อนี้นะ
ทั้งแม่ทั้งลูก
อันนี้ อันนี้ อันนี้ก็ลูกน้อย มีเพื่อนมันพร้อม
มาค่ะยายวรรณ ชาแนลพามาตำบักยมนะคะ
เป็นตาเผ็ดอยู่
อืมเผ็ดเอาใส่เพื่ออายนำเราก็บ่กล้าไปเอาละบอกให้ไปซื้อก็บ่ให้ซื้อ
แม่นเราบ่กล้าออกไป
ทำไมไม่ต้องออกไปป๊าดเป็นตาเป็นตาเผ็ดแท้แม่โคกหน่อยโคกหน่อย
เราคร้าน มันเบาโคกใหม่
เออโคกใหม่มันเบาบ่พอบ่ใส่อีกแม่นบ่
ต้องเติมเทื่อหน่อยใส่เทื่อหลายบ่ได้
ต้องเติมเทื่อหน่อยบ่ คือนั้นไม่ได้อะ อืมเด็กแค่อืมมื้อนี้สดเลย จองห้องน้ำเด้อห้องนะ
ของผู้ชาย
นี่นะคะ
เอาอีกบ่เอาอีกบ่
เออพอละแม่ให้เรากินร้านพวกแบบพริก บอกก่อนนะ
มันมีอันนั้นใส่เนาะมะเขือ
อันนี้เวลาพักเที่ยงเลยเนี่ย
ว่างบ่ได้เลย
ว่างบ่ได้กินอย่างเดียวเลย
ปรุงบาดนี้
นี่ก็ตำแหลกแล้วนะคะปรุงเลยใส่น้ำ
น้ำตาล
น้ำตาล
ผงนัวขาดบ่ได้
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
พอ
พอก่อนพอก่อน
หนึ่งกระบวงพอปลาแดก
ปลาร้า
ต้องนัวๆเนาะ
อืมปลาจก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 เอาสั่วบัดนี้เอาระวังเด้อระวังตาเด้อ
มันเบาโคก
โคกมันวิเลียนเลยนะก่อนโคกมันเลียนหมุนคุยเลยคุยเลยออกมาอยู่
หมุนตัวรวยตัวรวยอยู่ ถ้าใส่มะเขือ
มันสิแซ่บเนาะ
แต่ทำมักหมี่
อืม อืมเขามีตอนปลาแดกนะ <laughs> ตอนปลาแดกให้ยายวันสีกเนาะโอ้ยพี่น้องน้ำมันคือฟงเลย
ออมซิม ชิม
ดูสีสิ
หึ
ซิมนะเร็ว
ทำไม
สีน่ากลัวมากเลย
ไม่มันก็เหมือนเราทุบนั่นแหละ
ซิมซิมซิม ซิมมึง
ใส่กล้วยนี่อย่างอะไรขาดอะไร
ขาดอะไร อร่อยแล้วนะ
น้ำตาล
น้ำตาล
พอไหม
มันหนูว่ามันมันไม่กิน มันไม่มีกลิ่นเนี้ยรสดีอ่ะ
ไอ้บ้า อันนี้ตำ
ไม่รู้อะ
อันนี้ตำเด้อ
อันนี้ด
มันต้องเอาแบบหวานหวานนัวนัว
ไม่รู้อะเขากินกินไม่ไม่เคยกินไม่เคยกิน
หวานหวานนัวนัว
ำเหมือนตำกล้วยนั่นแหละ
ไม่หนูไม่
ยายไม่เคยกินออกหวานหวานนัวนัวแค่นั้นแหละ
กินแต่ตำปูปลาร้า
นั่นแหละก็เหมือนกันแหละแต่นี้มันแค่มายมกวดคลุกใส่กันมัน
ค่ะ แล้วแล้ว แล้วแล้วนะคะพี่น้อง อืมก็ฝากกดติดตามยายวันชาแนลนำแหน่เด้อค่ะ
อุ้ย อืมคักเนาะ
อื
แซ่บนัว
ม